สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่จอดรถโรงพยาบาลปากน้ำ หรือโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ เมื่อก่อนเราเรียกกันโรงพยาบาลปากน้ำนะ แต่ก็คือเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ เราก็เลยเรียกโรงพยาบาลสมุทรปราการ ซ้ายมือเนี่ยเราจะเข้าด้านหน้าโรงพยาบาลเลย แต่เดี๋ยวเราไม่ไปนะคะ เราจะตรงไปอีกนิดนึง เราจะไปที่จอดรถฟรีของ โรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะ ดูสิคะว่ามาตอนเที่ยงวันเราจะมีที่จอดรถไหม ปกติก็จะมาแต่เช้า อ้าว พี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ดจอดน่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ แป๊บแป๊บ เราต้องตบออกก่อน ว้าว สวยนะพี่ฟอร์ด เอาแล้วพี่ไม่จอด <laughs> ทำเรางงไปด้วย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าที่จอดรถโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ โอ้เขามาที่เดียวกับเราแน่เลย อาจจะไม่เคยมาเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงเศษๆนะคะ ดูกันเถอะว่ามีที่จอดรถไหม ตรงนี้ซ้ายมือก็คงมานั่งรอ รอรถกอล์ฟที่จะ รับไปที่ตัวอาคารนะคะ เดี๋ยวเราวนขวาเพื่อที่จะไปเข้าที่จอดรถ แล้วก็เดินมาทางซ้ายนะคะ เพื่อที่จะไปอาคาร อาคารของโรงพยาบาลค่ะ ดูสิ เช้าเช้าก็มาจอดได้แล้วนะคะ ยังไม่หกโมงเลยก็เปิดแล้ว เพราะว่าเผื่อบางคนต้องมาเอ่อเช็คแลบก่อน ก่อนถึงวันนัดอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ถ่ายบรรยากาศมาตอนเที่ยงกว่าๆให้เพื่อนๆดู น่าจะมีนะ เพราะว่าคนที่มาธุระตั้งแต่เช้าก็จะเสร็จและทยอยกลับนะ เราก็มา ตอนเที่ยง มาลุ้นกันดีกว่า เราจะได้จอดตรงไหน กว้างมากนะคะ กว้างมาก คนที่เคยมาประจำจะเห็นว่า ตรงนี้ก็มีอ่ะ เอาดีไม่เอาดีอ่ะ วนอีกนิดละกัน กว้างดีนะคะ เนี่ยตรงไปก็เป็นทางออกสายลวดนะ เราได้แล้วล่ะ เราเห็นรถจะออกหนึ่งคัน ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มีค่ะ มีมาช่วงเที่ยงจะเป็นคนที่มาแต่เช้า แล้วเสร็จธุระ นะ เดี๋ยวเราเข้าจอดเลย เยอะเยอะทีเดียว คนที่เคยมารักษาที่โรงพยาบาล ตั้งแต่ดั้งเดิมจะรู้นะคะว่า เอ่อ ที่เดิมที่มีบริการฟรีมันแคบมาก นะคะ ก็เลยมีที่ของเอกชน ให้บริการด้านหน้าโรงพยาบาลหลายที่เลย ครึ่งวัน สามสิบบาท นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ เรามาจอดตรงเนี้ยนะคะ ถนนสายลวด ฟรีค่ะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้นั่งรถกอล์ฟไหม หรือถ้าเช้าๆเนี่ยรถจะรับผู้โดยสารรถกอล์ฟนะคะ จะรับผู้โดยสารจากที่จอดรถไปส่ง ตึกของโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มต้นที่เจ็ดโมง ถ้าเรามาก่อนเจ็ดโมงเราก็เดินค่ะ นิดเดียวนะ โอเค ประมาณนึงให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่ามาได้มาได้ ถึงแม้จะเที่ยงวันก็มีที่จอดรถ โอเค สวัสดีค่ะ